สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุคนโนะแมะแซมไซคุณะคุณใดยินดีต้อนรับสู่ช่องสำราญดิงจา มาพี่น้องมื้อนี้
มาในรูปแบบใหม่
วันนี้ข้ามากินต้มเซ่บ เครื่องในงัว
ไปติดตามพี่สำราญได้ในแพลตฟอร์ม TikTok
TikTok ชื่อว่าเชฟอีสาน
ติ๊กตอก
ไม่ใช่เชฟร้านใช่ไหม
เชฟอีสาน
เสพอีสาน
แล้วก็กลับมาทำคนเดียวแล้ว
เพราะว่าเพื่อนไม่ตื่น
ฮะ เพื่อนหมู่บ่ทันตื่น ที่รถกายหน้าบ้านอยู่ ว่าสิเอิ้นก็เกรงใจเพิ่น
ขี่รถไกลหน้าบ้านด้วยนะ
นั่น
เหมือนกินคนเลยอ่ะ
สร้างอาชีพและสร้างรายได้จัดทำโครงการ
ไฟไม่ร้อนเลยเนาะ
ท่องเที่ยวในจังหวัดนครปฐม
เดี๋ยวเรากินในหม้อเลยนะ
เออ นี่เลยแหละเอา
เห็นในกระทะนะ เออ ถ้ารวยนี่จะเปลี่ยนไปไหมสมมติรวยแบบได้ตังค์เดือนเป็นล้านนี่
สิเปลี่ยนไปไส
อุ้ยไม่เชื่อหรอก
อยู่ไปแนวไหนมันสิเปลี่ยนไปไสโอ้
สมมติ TikTok มีคนติดตามอยู่ 2-3 ล้านอย่างเงี้ย
อืม
แล้วหาเงินได้เดือนละ 5-6 แสน
สาวๆนี่สวยๆไปชอบเลยจะไปอยู่เขาไหม
อืม
จะเลิกกับเมียไหม
ฮะ
<laughs> นี่คิดด้วยคิดก่อนด้วย
ต้องถามว่าจะออกจากพวกหนูเปล่า
ไม่น่าถาม
ไปตั้งแต่เปี้ยงแรกแล้วไม่ต้องรอเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงหรอกใช่ไหมเหมือนตลกอ่ะ
เออ
เอ้ยแต่คลิปแรกของเขาจะหมื่นแล้วนะครับใน TikTok อ่ะ
เออคนดูทำไมวะ
ไม่รู้สิ จักเหลียวจักเบิ่งเห็นหยังวะ
เขาดูทำไมวะทำอะไรกินนะนั้นนะ
เออ สงสัยเขาบ่มีแนวเฮ็ดละมั้งใส่ว่าง
เห่าดงเห่าดง
เออเขาดูทำไมวะ
สีสัน ฮ้อน ต้องใส่หยังหลาย ใส่แบบแค่นี้ก็พอ
เอาเลยกินเลยตักกินนี้เลยโอ้พี่กินร้อนๆอยู่แล้ว ระดับพี่ไม่ต้องเป่าเลย เดี๋ยวลิ้นพังกันไปซื้อลิ้นใหม่ใส่
ลิ้นโคตรนะแว่นมึงมันบ่แม่นอันนั้นนะลิ้นโคตรนะมึง มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาแอมน้ำกันเด้อ ขออนุญาตกินข้ากระทะเลยมื้อนี้ข้าเตาเลยพี่น้อง
อืม
ว้าว
มันอันนี้มันต้มเปรี้ยวใช่ไหม
อืม ผมแซ่บผมแซ่บ
ชิมด้วยชิมด้วย
น้อง กินนี่ยังเลยเนี่ยปะเนี่ย
ไม่กินเลยกินแต่น้ำกับผัก
อุ้ยตายแล้วกู
นี่เราอันนี้เลยไม่ต้อง มา
แว่น
เอาว่า
มึงบ่แม่นของเล่นนะมึงดาดลงมานี่มึง
อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยไม่ต้องเป่าเลย
หาหมอเลยนะ มึงกินให้กูก่อนมึงก่อนเบิ่งก่อนเอา
เฮ้ย คนอีสานก็ต้องกินร้อนๆสด
ฮ้อนมันก็ฮ้อนคักโพดแว่น
<laughs> สดได้อยู่แล้วโถ
ฮ้อนมึงก็เบิ่งลิมิตมันแหน่
เนอะ
เออ มึงนี่บ่ฮู้จักความนะแว่นเนาะ
<laughs>
เอา
ไอ้นี่นี่อันนี้ได้อยู่อันเล็กๆอันนี้ได้อยู่พอได้อยู่
เออเอา เออ ว่าของเล่นมันนี่แว่นเนี่ย บ่ได้ กินน้ำฮ้อนเนี่ยบ่ได้ใช้ลิ้นไป2 เดือนเลยเด้อ
เฮ้ยทำอะไร
ฮะ
ใช้ลิ้นทำอะไร
อ้าวซิมรสชาติกับข้าวตัวเนาะเออมึงเนี่ยคิดหลาย
<laughs> รสชาติเหมือนนี่เลยวะ เวลากลับโคราชอ่ะ ถ้าทำขนมจีนให้กินอ่ะคล้ายๆเงี้ย
รสชาติเป็นขนมจีนได้ไงวะ
<laughs> ขนมจีนน้ำยาไก่อะไรแกงไก่อะไรพวกเนี้ยรสชาติเงี้ยเลย
เลอ
จริงๆมันจะข้นๆหน่อยไม่รู้ใส่อะไรกะทิเหรอ
อันใดเนี่ยบ่ได้ใส่
เหรอ
ต้มแซ่บใส่กะทิซะละ
บ่ได้ใส่เลย
ขนมจีนอ่ะขนมจีนอะใส่กะทิ
ก็มีแต่เครื่อง อาคาตะไคร้
แล้วมันข้นอะไรวะ
น่าสิเป็นไส้
ผมเป็นคนไม่กินเครื่องในนะปกติอ่ะอันนี้เนี่ย จะซดน้ำพอได้อยู่
เครื่องในใส่อะไรบ้าง
ผ้าขี้ริ้ว แล้วก็อะไรวะไส้
ไส้
แล้วก็อะไรอ่ะ
ไอ้ม้าม
ใหญ่ๆอ่ะเออม้าม ปอด
แล้วก็อัน ไอ้หยังวะ เขาเอิ้นหยังวะเป็นคล้ายๆไส้ที่มันเป็นเอ้ยเป็นคล้ายๆซี่โครงคล้ายๆซี่โครงอ่อนน่ะนะ เขาเอิ้นหยังวะจะเอิ้นหยังบุ
อ๋อกระดูกอะไรเมื่อกี้นะ
เอออะไร
กระดูกเล็กๆอ่ะ
น่าจะกระดูกหน้าอกกระดูกอ่อนนะกระดูกอ่อนหน้าอก
เออกระดูกเล็กๆอ่ะ
อื้อหือ
แซ่บไหม
ครับแอม
รสชาติถือว่าแซ่บ
เอา
แบะ ขอโทษทีขอโทษทีกินเครื่องในไม่ได้
จักเป็นหยังคนมากินข้างในเว้ยหมอเนาะ
<laughs> ผมไม่กินตั้งแต่อายุ2 เดือนอ่ะ1 เดือนอ่ะ
อ้าวไป
พ่อบอก
อ้าว คือบ่กินอ้าวเป็นหยังคือบ่กิน
ก็ไข่ไอ้ไม่ใช่ป้อนให้กินก็ไข่ทิ้งตั้งแต่เด็ก
อ้าวบ่ เครื่องในบ่ว่าแต่เครื่องในหยังคือ
ตับเติบไม่เคยกินเลยตั้งแต่เด็ก
อ้าวบ่ แปลกนี่บ่เพราะว่าส่วนมากเนี่ย
มันคาวอ่ะ
คันเด็กน้อยเนี่ย
เออเขาให้กินตับใช่ไหม
พอ กินตับไก่ตับหยังที่ว่าอัน
ตับบดอะไรเนี่ยเออวิตามินอะไรเงี้ย
ย่างอะนะเออ แม่น
แต่มันคาวอ่ะตั้งแต่เด็กเลยอ่ะมันคาว
อ้าวบ่
ไม่ชอบอ่ะ
จำติดแต่นั้นมาเลยติ
ไม่รู้มันจำไม่ได้หรอกตอนเด็กอ่ะแต่แม่บอก
บัดพ่อใหญ่มากอะบ่กินเลยบัดนี้
ไม่กินด้วย ว่ามันคาวโตมาลองเคยลองเปิดใจอยู่ ไปเชียงใหม่เพื่อนบอกหุ้ยไส้ย่างอร่อยมากเลยเขากินกันทุกคนใช่ไหมล่ะ
อืม
กินกันเป็น10 คนอ่ะโอ้โหอร่อยอร่อย กูว่ากินมั่งกัดเข้าไปไอ้เหี้ยกลิ่นเหมือนขี้เลย ก็เลยเลิก ก็เลยว่าอ๋ออร่อยของเราของคนอื่นคงไม่เหมือนกันแหละ
อืม บ่คันใส่มันก็ต้องมี
ไม่แต่บางคนมันก็ชอบเหม็นๆจริงๆนะ
แม่นบ่ใส่มันต้องมีกลิ่นของมันอยู่แล้วมีกลิ่นแบบเหม็นๆตุ๊ๆหน่อยนึง
อืม อืมอืม อืมอืม
มันแต่บ่ถึงว่าแบบเหม็นจนกินบ่ได้
แต่บางคนถ้าเขาบอกกินแต่สะอาดเหมือนตอนนั้นสั่งเครื่องในเป็ดอะไรมากินใช่ปะคนบอกกินทำไมวะถ้ามันไม่เหม็น ใช่ไหมบางทีอ่ะ
อ๋อ โอ้แต่เป็ดคันมันเหม็นมันกินบ่ได้อีหลีเด้อโอ้เหม็นเออมันคือกลิ่นสาบมันบ่คือ
เหรอ
<coughs> งัวโอ้ย <coughs> เว้ย
แล้วแต่คนชอบแล้วกัน
แม่น
ก็ต้องมีกลิ่นหน่อยๆแต่ไม่ใช่ว่ามีเยอะก็กินไม่ได้อยู่ดี
คันเนื้อเนี่ยมันต้องแบบมีกลิ่นหน่อยๆแต่คันเป็ดนี่แทบต้องให้เกลี้ยงเลย
อืม
แต่เป็ด อันส่วนหนึ่งเด้อที่บ่มักมันเลยตูดมันอะ
เหม็นเหรอ
มันมีกลิ่น
แต่ของชอบเพื่อนพี่เลยนะตูดอ่ะ
โอ้
พี่หน้องชอบ
มันสั่งตูดละ10 บาท10
อืม
บาท10 บาทนี่กินทีห้าตูดหกตูดนะ
บ่คันมันตูดนี่มันอีหลีเด้มันกินเข้าไปแล้วโอ้โฮถ้าแบบร้านใดที่เขาเฮ็ดบ่ดีอะ
มันจะมีนี่อย่างอ่ะไอ้พวกอะไรเสี่ยงจี้หมูอ่ะ ที่มันมีกลิ่นเยี่ยวอ่ะ
อืม
แต่น้อยคนนะที่จะชอบกินเยี่ยวอ่ะ
โอ้
นี่คนนี้เขามือหนึ่งด้านเครื่องในพ่อเรียนเชิญหน่อยดิพ่อ
อืม เออๆมา
<laughs> ระวังความเลยนะ
เดี๋ยวความเดี๋ยวความ
บอกมากว่า
อ่ะ
นี่ๆอันนี้เขาเอิ้นหยังปลาเนี่ย
หลอดคอ
อ๋อ
เห็นไหม
อ๋อ
รู้จริงรู้จริง
พ่อรู้
อืม
นี่หลอดคอ
อา
ครับไอ้นี่ก็คือเม็ดหลอดคอ
อา
อ๋อนี่รู้ยิ่งกว่าหมออีกนะเนี่ย
ครับ
อาอันนี้
อนาโตมี
นี่ปอด
ปอดอา
เออ
ปอด
ๆๆอา
ปอด ใช่นี่คั่วกระเพาะ
คั่วกระเพาะเออ
เออรู้จริงนี่ว่ะแต่เนี่ย
นะฮะ ตักขึ้นมาพอรู้หมดอ่ะแค่มอง อ๋ออันนี้รากเหง้าของสำราญ
<laughs>
<laughs> ตะไคร้
รักเงา
เออ
<laughs> อ๋อนี่เนื้อหรือหมู
เนื้อ
อ๋อ
ปลาซิมบ่
ตัว
หมา
เป็นไง
จะเป็นแนวใด อืม
ต้มเนื้อ อร่อย แจ๋ว เนี่ยเมื่อตอน เด็กๆนะที่พ่อต้มนะเขาก็จะต้องมีวุ้นเส้นนะ
อา
โอ้ยหมามาเต็มเลย
ไอ้เนี่ย เส้นหมี่ไอ้
<laughs>
เฮ้ย
มันหอมมันหอม
เส้นหมี่
อืม
อย่างนี้เลย
เฮ็ดแนวใดก็
ก็นี่งาราดไง
อา
ใส่ลงไปเลยอ่ะ
ถ้าคุณกินไอ้นี่อย่างเดียวมันเปลือง
อ๋อ
อืมเออเออมัน
อา
คุณก็ไปซื้
ไม่อิ่มใช่ใช่
อเส้นหมี่มาสักห่อนึงครับแบบมีแบบถูกๆอ่ะ
อา อา
อืม
คุณเข้าใจไหมหมี่หมูกินอ่ะ
มี
มีหมู
เส้นหมี่ให้หมิวกิน
หมูกิน
มันมีหมูมีคนกิน
ครับ
ก็มีหมูกิน
อ่า
แล้วขนมปังอ่ะขนมปังแบบปลากิน
เออเออเออใช่ใช่
อ่า
กับขนมปังคน
คน
ใช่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 
กิน
อ่า
ระดับพวกพ่อนี่จะต้องกินแบบปลากิน
อ๋อ
มันจะได้ถูกๆใช่ไหม
อ๋อ
เฮ้ยรสนิยมมันผิดกัน
อ๋อ
แต่ว่ามันก็
มันก็คือขนมปัง
มันแต่มันเออมัน
แต่มันคือแบบกินยากหน่อยแข็ง
บ่นะแต่เคยเอาไปให้ปลาก่อนจะให้ปลาไก่กัดกินก่อนเนี่ยซิมเบิ่งก่อนกินก็ได้เออ
ๆมันก็กินได้แต่มันไม่อร่อยเท่าของคนกินหรอก
ก็หอมดี
อืม
ก็หอมดี
อืม
แต่มันอร่อยนะ
อืม
ขนมปังปลากินเนี่ยพ่อพูดถึงอะนะมันไม่ใช่ขนมปังบ้านเรานะ
อืม
ขนมปังนายอะไรนะโฮสเตนนะ
อ๋ออะไรนะโควิดอะไรนะ
โฮสเต ไม่ใช่แบบ เขาเรียกอะไรภัตตาคารชั้นหนึ่งอ่ะที่พวกที่เขาเก็บอาหารหมูมา
เหรอ
อืม
อ่ะ แจ๋วเลยอ่ะ โหเป็นถ้วยๆอย่างเงี้ย
อืม
เดี๋ยวนี้มันไม่มีอ่ะ
นี่เราพูดถึงเสี่ยงจีนี่พ่อสามารถยืนยันมันได้ไหมว่าพ่อสามารถทำให้ไม่เหม็นเยี่ยวได้
โอ้ยระดับไหน เสงจี้นี่ถ้าเกิดคุณผ่าแล้วคุณไปผัดเลยยังไงก็เหม็น คุณจะต้องผ่าไปแล้วก็แช่ไว้ในน้ำ
ป๋า
ฮะ
เครื่องในหมูส่วนไหนที่มันแอมที่สุด
อร่อยที่สุดเหรอ
อ่า
คือถ้าเครื่องในที่อร่อยที่สุดมันก็ไม่พ้นไส้ตันกับไส้หวาน
สมองเหรอ อ๋อ
ประกันไส้หวาน
ไส้หวานคืออะไร
ใช่ ไส้หวานก็คือไอ้นี่ไงที่สำราญเอามาต้มนั่นไงแต่มันไส้หวานไส้อ่อน
ไส้อ่อน
อ่าผม
แต่ที่อร่อยที่สุดก็คือไส้ตัน
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นพวกเนี้ยเขาเรียก หลา
รอบหน้าป๋า
อ่าฮะ
เอามาให้ผม
เอาอย่าง
ได้ปะอันที่ว่ามันแซ่บที่สุดเลยอัน
เอา จากถ้วยมัน
อ๋อให้พ่อหาให้ไอ
แซ่บที่สุด
อ่า
อัน
แซ่บที่สุดก็คือไส้ตันไงไอ้ไส้ตันไง
หมู อ่า เอามาให้ผมเอามาให้ผมแน่จากเมนูหนึ่งเอามาโลหนึ่ง
ไปซื้อจากไหนล่ะ
มาโลนึง มัน
ต้องไปสั่งเขา
ก็ต้องสั่งอะครับ
เออฮะแหละ
ไส้ตันนะใช่ก็คุณก็ต้องไปแล้วก็ไปสั่งที่ร้านก็บอกว่าไส้ตันแต่มันก็เดี๋ยวนี้มันไม่ต้องหาแล้วมันเยอะฮะ
อืมจาก
เพราะ
ไม่ค่อยมีขายนะ
ไอ้น้ำมันนี่มันเยอะปะ
ไม่สมัยพ่ออะ ถ้าหมูตัวนึงอะถ้าตัวผู้มันก็จะไม่ได้ แล้วถ้าสมมุติว่าหมู10 ตัวถ้ามีตัวผู้หมดมันก็ไม่ได้มันจะต้องมีตัวเมีย
พอไม่ออก
แล้วไส้ตันเนี่ย ถ้าเป็นหมูสาวถึงจะใช้ได้ถ้าเป็นหมูแก่ก็ใช้ไม่ได้เขาเรียกว่าผ่านการผสมพันธุ์แล้วใช้ไม่ได้
เหม็นเหรอ
ไม่ใช่มันจะใหญ่ใหญ่แล้วมันหนามันจะไม่
อืม
คือ
กรอบ
มี
ถ้ามีลูกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหยิ่งมีลูกแต่เดี๋ยวนี้พวกพี่สำราญชอบใช่ไหมฮะอย่างที่มีลูกอ่ะเขาเรีย
อะไร
ลกปะ
กลกใช่ไหมนั่นแหละ
ลก
แดกลก
ชัดเลย
คนแดกลก
<laughs> นี่แต่อร่อย
บัวคัน
ไม่หลายคนยังไม่รู้นะว่าไส้ตันจริงๆคือมดลูกหมู
ไส้ตันจริงๆก็คือมดลูกหมูครับ
เอาบ่ โอ้
ถ้าเป็นของวัวก็คืออย่างที่คุณเอามากินกันนั่นแหละ
อืม
อ๋อ
ที่บอกว่ามีลูกตายอ่ะยิ่งแจ๋วใช่ไหมครับ
อ่า อ่า
แต่
นั่นแหละ
อันนี้นึกว่าจะบอกเรื่องนั้น
ฮะ
พี่สำราญเขากินรกแม่ตัวเองนะ <laughs> ตอนเกิดมา
โอ้บัก
<laughs> บ้า
โอ้บัก บักคุ้ย
ผีแบบผีอ่ะเด็กกินรกแม่
มึง
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยไหม
อีหยัง
เคยดูหนังอ่ะเด็กผีเกิดมากินรกแม่
โอ้ อันนั้นมันหนัง มึงนี่เบิ่งละครเกินไปโอ้กูว่า
เด็กปีศาจ
เออใช่ใช่
แต่คุณสำราญเอาไส้ตันมาทำแล้วมาทำอย่างนี้มันก็หมดคุณค่าเนอะอะไรก็ทำได้อย่างนี้ไส้ตันมันจะต้องอย่างที่พ่อกินน่ะก็คือ
ต้อง
ลวกจิ้ม
โอ้
นั่นแหละ
ยอดครับ
รอบหน้าป๋าจัดให้ผมหน่อยเอา ที่ป๋ามีเขียงที่ว่ารู้จักกันที่ว่าแบบ
ไม่มีแล้วครับตอนนี้เขาไม่คบผมกันแล้วครับ
ซื้อไม่
ไม่รู้จักใครเลย
ไม่คบแล้ว
ใช่
อ๋อเป็นคนดัง
เขาไม่ใช่เขาบอกว่าไอ้คนที่กูไม่คบมันแล้ว
เลิก เอาเหรอ
เพราะว่าพ่อเขาไปติดหนี้
มันเป็นบุคคลที่
ติดตังค์
ไว้แล้วก็ไม่จ่าย
ทำไมทำตัวอย่างนี้
ก็สำราญสอนพ่อ
ป๋า โอ้
พอติดเชื้อสำราญอ่ะ
ดู
ล้อเล่นพ่อเขาไม่ได้ขายหมูมานานแล้ว
เดี๋ยว EP หน้าเดี๋ยวเอาเป็น
ไส้ตัน
ไส้ตัน
ไส้ตันต้มกรอบ
ฮะ
อุ้ยแปลกดีว่ะ
คืออะไรไส้ตันต้มกรอบ
เอาเหรอ
เอ้า เขาเรียกว่าต้มเหนียวก็ต้มกรอบ
ใส่ทรายกรอบๆ
ไม่ได้เรื่องเลยสักอย่างว่าคุยไม่รู้เรื่อง
โอ้มึงนี่หนัก
คุยไม่รู้เรื่องเลยพ่อ
ไม่ใช่ไส้ตันน่ะมันอร่อยเพราะว่ามันกรอบ
มึงนี่หนัก
เวลาเราต้มแล้วเอาขึ้นมาแล้วมันหั่นแล้วมาจิ้มน้ำปลามะนาวพวกเนี้ยแบบน้ำจิ้มแซ่บๆนะโอ้โหมันสุดยอดครับ
บ่
อืม
แต่ถ้าไส้อ่อนมันจะติดเหนียวใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวขอสูตรพ่อ
ไส้ตันทอดกรอบดิ
ไม่ก็คือไส้ตันน่ะเรา
เฮ้ยอย่ามางี้
ต้องต้มให้ได้เวลามันใช่ไหมฮะแล้วมันจะกรอบจริงๆก็อย่างที่บอกว่าที่พ่อเคยทำให้กินอ่ะ
เอาบ่ โอ้ห้ามบ่ต้องเอาไปทอด
โอ้โหไม่ไหวไส้ตันทอดเพราะว่ามันเหนียว
เหรอ
เหนียวใช่ไหม
ทอดเหนียว
อ๋อต้มให้มันกรอบ
ใช่
ต้มแล้วมันกรอบ
มันจะมีวิธี
น่าสน
ไส้ตันน่ะต้มแล้วมันกรอบ
โอเคน่าสนนะ
สาเหตุที่มันอร่อยที่สุดเนี่ยที่พ่อบอกว่าเครื่องในอร่อยที่สุดไส้ตันเนี่ยมันกรอบมันไม่มีอะไรจะมากรอบเท่าไส้ตัน
แกมีวิธีทำของแกอาจจะเป็น
ใช่
เดี๋ยว
สูตรพิเศษ แซวเล่นนะแซวเล่น
เฮ้ยอร่อยอร่อยแต่กินมากไม่ได้แต่อร่อยอร่อยยอมรับอร่อย
เดี๋ยวไว้มาเจอพ่อทำให้กิน
อร่อยอร่อย
ไว้มีโอกาส
ยอมรับอร่อย
ไว้มีโอกาสสายเครื่องในเนี่ยพ่อเก่ง
ครับ อร่อยเยอะเยอะฮะ
ค่าทำเท่าไหร่พ่อกี่แสนเมนูหนึ่ง
แล้วแต่อนุเคราะห์
<laughs>
แล้วแต่จะอนุเคราะห์ให้พ่อสัก
ก็แล้วแต่
2-3 เดือนมากก็ไม่ว่า
ได้เดี๋ยวให้พ่อทำให้กิน
แต่ถ้าให้31 บาทเท่าพี่หน่องพ่อจะไม่ทำให้
35
ได้35 บาท
35 เอ้ยให้50เลย50เลย
เอาเงินเดือนขึ้นแล้วเหรอ
50 บาท
50 บาทแล้วเงินเดือนขึ้นเลย
50 เลย
ไม่หมดอย่างนั้นอ่ะ
แต่นี่อร่อยอ่ะยอมรับอร่อย
อร่อยอร่อยอันนี้พี่สำรานต้มอร่อย
เนี่ยอร่อยนะยอมรับอร่อย น้ำลายไหล
แต่ว่า กินต้มเครื่องในบ่เคยกิน บ่เคยกิน แซ่บคือจังอันนี้มื้อนี้
ทำไมอ่ะ
จักว่าบ่จักคือกัน
อันนี้มันร้อนๆไง
นี่มันแซ่บ
อ๋
นี่ที่มีส่วน
มันร้อนๆ
อ
อร่อยอร่อยอันนี้อร่อยมาก
รสชาติได้
โอเค
ดีมาก
ยอมรับได้
มาลาไปเลยไหม
อ่ะโอเคปะลาดีกว่าเรา
รสชาติได้
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวให้พ่อจัดการให้
เดี๋ยวไว้มีโอกาสต้องรอไปเก็บเงินจ้างก่อน ค่าจ้างแพง
ใช่ค่าจ้างพ่อแพงมาก
เพราะว่าเพราะค่าตัวสูง
เชฟนะแบบเชฟ
เก็บประมาณสัก10
นี่
ปี
<laughs>
พูดง่ายๆว่าเข้ามาแจมนี่ก็วันนี้ก็กะว่าจะหาทุนทรัพย์
พี่ต้องขายบ้านอ่ะ
นั่นนี่ที่กลัวสันนะ
กินแรงกินแรงมาก
อ่ะมา
ไปพี่น้อง ขอบคุณป๋าหลายๆที่ให้มาให้เก็บความรู้เกี่ยวกับหมู
<laughs> ใช่
ถ้าพี่น้องมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หลายเด้อ ก่อนจากกันก็มีอย่างไรฝากไว้คือเก่ามักสำราญน้อยๆแต่ให้มักโดนๆเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้
เอามันกลับไวจังวะ
EP นี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ โคตรมักเย
มากไป
้